สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้KruNunaจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ Eye แปลว่าตา เด็กๆพูดตามนะคะ Eye แปลว่าตา Nose แปลว่าจมูก เด็กๆพูดตามนะคะ Nose แปลว่าจมูก Ear แปลว่าหู เด็กๆพูดตามนะคะ Ear แปลว่าหู Mouth แปลว่าปาก เด็กๆพูดตามนะคะ Mouth แปลว่าปาก Leg แปลว่าขา เด็กๆพูดตามนะคะ Leg แปลว่าขา Foot แปลว่าเท้า เด็กๆพูดตามนะคะ Foot แปลว่าเท้า Arm แปลว่าแขน เด็กๆพูดตามนะคะ Arm แปลว่าแขน Finger แปลว่านิ้วมือ เด็กๆพูดตามนะคะ Finger แปลว่านิ้วมือ เด็กๆได้ฝึกพูดคำศัพท์ไปแล้วนะคะ งั้นตอนนี้เรามาฟังนิทานกันเลย
นิทาน EQ เรื่อง ทุกส่วนสำคัญ ตา หู จมูก ปาก ทะเลาะกัน เถียงกันว่าใครสำคัญที่สุด ดวงตาบอกว่า ฉันสำคัญที่สุด ถ้ามองไม่เห็น เดินไปไหนก็หลงทาง อาจจะตกเหวหรือตกน้ำตกท่าตายได้นะ หูว่า ถึงแม้มองไม่เห็น แต่ข้าได้ยิน เมื่อคนบอกทางข้าก็จะฟัง ก็ไม่ต้องตกน้ำตกเหวหรอก ปากก็สวนขึ้นทันควัน เยาะเย้ยหูว่า ถึงเจ้าจะได้ยิน แต่ถ้าข้าหยุดพูด หูของเจ้าก็ไร้ประโยชน์ ปากบอกว่า ข้านั้นสำคัญที่สุด ถ้าข้าหยุดกินข้าวกินน้ำ เจ้าก็ต้องอดตาย จมูกว่า
จมูกต่างหากที่สำคัญที่สุด ถ้าข้าหยุดหายใจ พวกเจ้าก็ต้องตาย
ทุกส่วนทะเลาะเถียงกัน ต่างฝ่ายต้องการบอกว่าฝ่ายของตนสำคัญที่สุด ไม่มีใครยอมฟังใคร ตาหูจมูกปากจึงไม่ยอมทำตามหน้าที่ของตน ร่างกายก็อ่อนแอ หิว แขนขาหมดเรี่ยวแรง เดินไม่ได้ หลังไหล่พยุงลำตัวไม่ไหว ก็ล้มตัวลงกองอยู่บนพื้น ร่างกายและอวัยวะส่วนอื่นๆ ทรมานด้วยความเจ็บป่วย ตา หู จมูก ปาก ในที่สุดก็ทนไม่ได้ ดวงตาจึงเปิดเปลือกตาขึ้นมอง ก็เห็นร่างกายทรุดโทรมและใกล้ตายด้วยความเจ็บป่วย จมูกเริ่มหายใจเอาอากาศเข้าไปให้ร่างกายสดชื่นขึ้น หูได้ยินเสียงท้องร้องด้วยความหิว และปากก็ยอมกินข้าวกินน้ำให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แขนขาก็เริ่มมีเรี่ยวแรง หลังและไหล่ก็พยุงลำตัวขึ้น ร่างกายก็ยืนขึ้นได้ เดินและออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราควรเคารพและเห็นความสำคัญของผู้อื่น ไม่ควรยกตนข่มท่าน